วันนี้มาดู Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ติดตั้งเป็น หกสิบ วัตต์นะครับ เป็น หกสิบ วัตต์ สามลำแสงนะครับ เดี๋ยวมาดูลำแสงกันครับ อันนี้ถนนค่อนข้างสว่างแล้วนะครับ ซอยบ้าน อ่ะ โอเค step แรกนะครับผมจะเป็นสีขาวล้วนนะครับ อ่า สีขาวล้วนของตัว หกสิบ วัตต์นะครับผม อืม แล้วก็มาดูเป็น step ที่สองเป็นเหลืองขาวแบบนี้ครับ ขาวยังอยู่แล้วก็มีทั้งไฟสูงไฟต่ำพร้อมกันครับ แล้วก็ตัวนี้พ่วง step ไฟ pass เข้าที่สวิตช์ pass เดิมนะครับ กดพาสได้กดสูงค้างได้นะครับ สีเหลืองล้วนจะติดนะครับ เปิดไฟขาวอยู่ ก็ใช้ไฟพาสได้ด้วยครับ อ่า หรือจะเปิดไฟสูงค้างแบบนี้นะครับ คู่เดียวจบแน่นอน หกสิบ วัตต์นะครับ สามลำแสงในหลอดเดียว พร้อมรับประกันนานถึง หก เดือนนะครับ SUNBEAM